โอเคครับผมกลับมาเลือกใหม่อีกที แน่ใจนะว่าเธอไม่เป็นไร เราจะเลือกเส้นทางโดยที่เราจะไม่อยู่กับน้องแว่นฮะ
아 니, 나는 그
จริงๆเนี่ยฉันไม่เป็นไรหรอกอ่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร โอเคผมจะเลือกไปหาซองอานะฮะ โดยการปล่อยน้องแว่นให้นั่งพับเพียบอยู่ตรงนี้นี่แหละ สภาพแบบว่ายับเยินเหลือเกินเก็บโทเทมโทเค็นไฟนะแม่อ่านเป็นโทเทม โอเค เราจะไปดูกันครับว่า เราจะไปไหน กันต่อ เดี๋ยวขอแวะซื้อยานิดนึง แป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะแวะซื้อของเรียบร้อยไป ดูซิว่าเราจะเอาไอ้โทเทมไฟไปใช้แล้วเกิดอะไรขึ้น มาไอ้โทเค็นโทเค็นทำไมผมอ่านเป็นโทเทมอยู่ด้วย อ่าอีโบนี่นะฮะ ต้นตะโก โอ้ โอ้ย
희민아, 야, 이희 민,
เฮ้ฮิมิน
이희민, 정신 차 려.
ฮิมิน ตื่นสิ ฮะ เรามาหลับอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เราใช้โทเค็นเปิดประตูแล้วนี่หว่า ทำไมมานอนตรงนี้ อ้าวได้เจอแล้วคนสวย
뭘 그렇게 찾아?
หาได้อยู่เหรอหาเธอนั่นแหละ
<laughs> 괜찮아. 이제 다 끝 났어.
ไม่เป็นไรมันจบแล้ว
그런데
แต่ฉันคิดว่า
지연이가 좀 다친 것 같아.
จีฮยอนน่าจะบาดเจ็บอยู่นะ
우리가 나가서 도와줄 사람을 부르자.
ออกไปข้างนอกแล้วลองขอความช่วยเหลือกันเถอะ ดูแววตาเรา
가자.
มาเร็ว
안 따라오고 뭐 해?
เป็นอะไรไปไม่มาด้วยกันเหรอ อ๋อ เราก็ได้ออกมากับ แม่สาวคนนี้
가지 마.
อย่าเพิ่งไปอ้าวเฮ้ย
나 아직 여기 있단 말 이야.
ฉันอยู่ที่นี่
내 말 안 들려?
ไปดีฉันหรือไง
가지 말라고!
ก็ร้องละอย่าไป อ่าแล้วเราเดินมากับใครเนี่ย ฮะ ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้นั่น
왜 그래?
เป็นไรเหรอ
뭐가 있어?
มีอะไรงั้นเหรอ โอ้ต้นไม้บังพอดีเป๊ะ
뭐가 있는데?
มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ
그 럼 어서 가 자.
เนี่ย งั้นเรา รีบไปกันเถอะ นั่น ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
날 여기 버리지 마.
ขอร้องละโอ้ได้โปรด
제발.
แล้วขาชีลอยอยู่เหนือพื้นด้วย
언니.
เราเดินมาใครอะ <laughs> อันนี้เป็น จบแบบ ต้นตะโกนะฮะ โอเคฮะน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ